หลายข่าวเลยที่น่าสนใจนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับตำรวจได้มีการขยายผลการจับกุมขบวนขนไอซ์ 110 กิโลกรัมนะครับเพราะว่าเป็นเครือข่ายยาเสพติดของประเทศเพื่อนบ้านครับ จากเหตุการณ์สกัดจับรถยนต์กระบะที่มีคอกเหล็กหลังนะครับได้ขับรถหลบหนีด่านตำรวจหน้าสถานีตำรวจภูธรนาหวายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ไปตามเส้นทางลูกรังเข้าไปในป่าเขตบ้านแม่กรตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวและได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่านะครับอย่างภาพที่เห็นเลยเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบรถพบว่าเป็นถุงไอซ์ใส่ถุงดำอยู่วางไว้บนเบาะหลังข้างคนขับและใส่ในกระสอบวางไว้กระบะหลังท้ายรถรวมทั้งหมด 9 กระสอบน้ำหนักรวมประมาณ 110 กิโลกรัมเกิดเหตุเมื่อคืนวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับและได้มีการประสานทหารชุดเฉพาะกิจชายานุภาพกองกำลังผาเมืองตำรวจตระเวนชายแดนที่ 335 และฝ่ายปกครองอำเภอเชียงดาวไล่ปิดล้อมใกล้กับจุดที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่พบตัวคนร้ายครับ
ล่าสุดวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ประชุมทีมชุดจับกุมและพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาหวายที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรวบรวมหลักฐานออกหมายจับเพราะว่าเป็นเครือข่ายของพันเอกจลอโบหัวหน้ากองกำลังติดอาวุธว้าในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีหมายจับคดียาเสพติดของปปส.อยู่แล้วด้วยนะคะ
อืม